เออนี่ลุงทอง ผมมานั่งพูดนั่งคุยตั้งแต่ผมได้ มาที่อำเภอท่าเรือนี้ผมก็ไม่เคยพบใครที่จะ น่าพูดน่าคุยเหมือนอย่างกับลุงทองกับลุงบองหลานั่นแหละครับ ผมยอมรับว่าลุงทั้งสองนี่เป็นคนที่เก่งมาก เอ่อการที่ผมมานี่ก็ ไม่มีใครที่ไหนเคยถามว่าผมเป็นใครชื่ออะไรเนี่ย ข้อลุงทองมาถามผมผมก็ได้บอกไม่อำพรางหรอกครับ ผมก็ได้บอกลุงทองกับลุงบองหลาว่าผมนี่ชื่อเกรียงศักดิ์นี่คือน้องสาวผมชื่อว่าแสงแข และการที่ผมมานี่ผม อยากที่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่านายอำเภอเท่านั้น เพราะตามข่าวที่เขาได้ ลือกันว่านายอำเภอผู้ที่ถูกลอบสังหารนี่เป็นคนที่ดีมาก และผมอยากรู้ว่าทำไมที่เขาจะต้องทำท่านแบบนั้นครับลุงทอง ผมคิดว่าลุงทองคงจะต้องรู้ว่าใครเป็นคนฆ่านายอำเภอ หรือชนกลุ่มไหนใครเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับนายอำเภออยู่และก็กลุ่มอิทธิพลนั้นเขาคือใคร ลุงทองน่าจะรู้ ผมรู้ว่าลุงทองไม่กล้าพูดแต่ สำหรับกับผมลุงทองต้องกล้าพูด ลุงทองพอรู้ไหมครับ ว่านายอำเภอที่จะต้องถูกลอบสังหารในตลาดสดนั้นสาเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่ ลุงทองตอบผมได้ไหมครับ อาทางอาทางแต่จริงอะไรผมว่าอะไรว่าแต่ว่าถึงว่าแรงว่าเรื่องว่าแต่ว่าเออนี่ว่ามั้ง ทำไมเลยครับ อะไรว่าแต่ว่าถึงว่าแต่ว่าแรงว่าเรื่องว่าถึงว่าเรื่องนี่ว่า เรื่องนี้คุยไม่ได้เลยครับมันก็คุยได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าชวนว่ามาถ้าเคยมาเที่ยวตามถึงว่ากลุ่มอิทธิพลว่าคือว่าแต่ว่าถึงว่าแต่ว่าเคย เคยเที่ยวมาชอดรู้ชอดเห็นถึงการว่าแต่ว่าแต่ว่าตายก็ว่านายว่าแต่ว่าอ้ำว่าอ้ำว่าอำเภอ ชวนหมาก คนเที่ยวมาเที่ยวเชื่องอย่างนั้นเตะชวนหมากจะมาเที่ยวแรงชวนหมาก ทำไมเลยครับ มันว่าโตกว่าแต่ว่าถึงว่าแต่ว่าโตกว่าแต่ว่ายิ่ง อ๋อแสดงว่าลุงทองไม่กล้าพูดเพราะกลัวเหตุการณ์ว่ากลุ่มนั้นจะยิงลุงทองนั้นเหรอ เสียวเสียว อะไรอะไรอะไรเรื่องอะไรเรื่องดีวะ เมื่อว่าเรื่องกันลุย อ๋อแสดงว่าลุงทองก็กลัวพวกนั้นกลัวกลัวได้นั่นแหละ ลุงทองอย่าลืมว่าพวกนั้นมันคืออันธพาลนะลุงทองแต่ท่านนายอำเภอนี่เป็น คนของเราเนี่ย ทำใจและอัตวาโบติตายแล้วผมไม่เคยรู้ข้าวว่าเคยเอาเป็นลบอาจารย์คนที่ เออแรกเลยนะครับ ลุงทองกลัวอันธพาลมากเลยครับอ๋อกระพานใครไม่กลัวแล้วคนครับ ก็กลัวไปเหรอ แต่ว่าซ้ำก็ว่าซ้ำว่าซ้ำกูควันต้องจากกระจ้ำกระจ้ำอยู่ เฮ้ยผมว่าจนไปตามอะไรคนเดินนะครับเนี่ยจะมาแกล้งตามไอ้ทองเลยผมรำคาญแกล้ง ไอ้เจ้าบอกเคยช่วยแรงไอ้ทองเลยก็ให้หนึ่งได้จ้องคำได้เลยก็มันว่างยังอยู่ เราไม่ใจเราแกล้งเรา เออช่างแต่ลุงบองหลาสงสารลุงทอง เราว่าคนสงสารเราอายังมั่งอยู่ตีนั่นแหละ อาสู้ใจร้อนเนาะ กูเครียดอย่างนั้น ไม่รู้เขาอังใจแต่เขาอังเลี่ยมชุบขึ้นมา เอาไม่ใช่เราแกล้ง อังปิดระเบียบ อันวันนี้เจ้าวันตาไม่ต้องแล้วก็จะชวนมาจะเล่นกับคนยิงแล้วก็อังตาย จะเล่นกับคนชายก็ไม่ไกลปลื้อจะกับคนยิงแล้วโอ้วันหนึ่งสามคำ ไอ้เพลงนี้ถ้าได้เป็นลูกโขเพลงบอกไอ้ต้องเปื่อนตุบจะแมน ข้องเพลงบอกว่ากำนึงก็รับว่างไอ้เจ็ดต้องสัวบุ้ง อันวันนี้เจ้าวันตามาพี่ต้องกินข้าวแล้วกะ ไอ้ต้องว่ากินว่าแต่ว่าตึงว่ากินว่าแต่ว่าแล้วอ่ะ กินนู้ว่าแกงไรกับพี่ต้องกินข้าว ไอ้ต้องว่ากินว่าแกงว่าแต่ว่าตึงว่าแกงว่าแต่ว่าเคยว่ะ อันนี้เจ้าวันตามาพี่ต้องกินข้าวแล้วกะ ไอ้ต้องว่ากินว่าแต่ว่าตึงว่ากินว่าแต่ว่าแล้วอ่ะ กินนู้ว่าแกงไรกับพี่ต้องกินข้าว ไอ้ต้องว่ากินว่าแกงว่าแต่ว่าตึงว่าแกงว่าแต่ว่าเคยว่ะ พี่เจ้านี่ตามมาตอดได้มั้งกับพี่ต้อง ไอ้ต้องว่าตอดว่าแต่ว่าตึงว่าแต่ว่าขี้ว่าขี้ว่าขี้อีโน่รักตั้งหน้าโรงนั่งมันว่าไอ้ต้องกินข้าวกินไก่ตอดขี้ เราอีเล่ว่าขี้ว่าขี้เล็ก ไม่ทำเซ็ตเอาไปก็รักเสียก่อน แต่ลุงทองนี่น่าสงสารนะครับอ่อนนายเอ็นดูเขา แต่เห็นดูใบหน้าลุงทองนี่เป็นคนที่ฉลาดเนี่ย ลุงทองน่าจะต้องเป็นคนฉลาดแน่ ป้าเราก็มีเด้อเราบอกลา อะไรก็เลยว่ากูอาคนฉลาดนั้นอันหน้ากูเบอร์หน้ามีที่ชาติแล้วมันนี่เดียวกันนะ ไม่ใช่หน้าพอเจ้มันนึงเลยไปเด้อโอ้เจ้ม เจ็บปวดไปหน้านี่ที่ชาติก็อ้วหลอกจังเชี่ยแกว่าเอ้ยเปลี่ยนไม่ตัดดอก หรือว่าได้ดอกกันกูรู้เลยว่าคุณไม่ตัด กินดอก แต่ผมถามว่าทำไมเด็กคุณไม่ตัดผมจะมั่งล่ะครับ สนองนโยบายรัฐบาลเหรออ๋อ สนองนโยบายรัฐบาลเพื่อไม่ตัดผมนี้ อนุรักษ์สัตว์เว้ยว่า สัตว์ได้จะเจ้าวัวเนี่ยบุญบุญวัวก็หยัดไม่เมาเลย ต่อไปจะไม่มีเด็กเอาดูเลยนะอุบอยนะเขานะ อ่า ถ้าสมมติเราโรงเรียนใดก็ต้องสอนเด็กต้องการจะแนะนำเกี่ยวกับให้เด็กรู้จักเขา แต่ถ้าว่าของกูว่าไม่เลยเลยก็ เหี่ยวไปเลย เราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อ เจ็บปวดปวดเออ อ๋อแสดงว่ามีทุกอย่างเลยที่ลุงทองครบเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพราะไม่มีแล้วแล้วกับมีลูกขึ้นเลยซื้อกรอกด้วย คือไม่แบบโอ้ซึ้งมากครับก็จึงเลย แต่แม่ลูกคือเหลือบนเรือเลยจึงเลย ไม่ใช่เต่าแต่เอากับมือเลย เราเราอนุรักษ์ไปอะ เมื่อมาแต่ก็กูเคลื่อนกูไม่เคยรักษาของกูเลยเออ เคลื่อนนี่เอาเออ ตายอู้กลากไว้ ข้างนี้สร้างกลางว่ากูมีครับ กระดวงกับของผมมีครับ แต่เด็กปลอมเปล่าก็คุยอย่างส่วนยางอย่างเราจะเป็นที่คุยอย่างหลักดวง โอ้เจ็บปวดเลยแหละเต่าเคยหลักดวงเออ นี่ว่าก้องดีกันเดี๋ยวมาแย่งคนฟังเลย ดีกันคนซีนี่เยอะกระดวงนี้อ๋อ แต่คนซีลำบากอยู่ใต้โอ้ว่าได้เป็น ในตองอาเสียง เป็นกันเลยได้นั่งชื่อพิมพ์โจมตี ห้าว่ากินเบียร์บอยสักตันมั่งแตกเหลือตรงประมาณนี้มั่ง แต่กระดวงกูตามตัวใน นั่งชื่อพิมพ์ฉบับใดเคยตีตีกระดวงกูมั่ง กูกินเอาประมาณเคยมั่งกูตามเลย ยามันกินแล้วมันกินบ่งกูเลยเคยต่ำตาไว้วะ แต่งกับเราฟังงาน โอ้ยจะปวดควรจะรักษาจะไปเลยคือนี่ก็กูรักษาไว้เลย แต่มารัดดวงรัดดวงนี่เป็นของที่รักษาหาย อ่า รักษาหายใจใจคุณไม่รักษานี่นี่รักษาเอง เราไม่เคยกินอาหารส้มเลยกับดวงเราลอยกินแต่บุ้งเลยนี่เออกลับเข้าใจอย่างกับ คุณอยากเล่นมาเลยแต่กับผมมีเลือดคอเออซึ้งเลยเหรอ ไอ้บางล่าซึ้งมาเลยฮะ ยังมาขึ้นไปเลยกับคุณตาปอดิบายบาย ตัวดวงเป็นของที่ชุดชีวิตครับ อ๋อนั้นเลยครับกลับ มันอยู่กับเราเลยมันไม่ไปได้เลย ขนาดว่าถ้าว่ามันจากเราไปแล้ววันเราต้องใช้ว่าเพื่อนจะจากเราไปแล้วนี่เขียนจดหมายส่งไปเลยเลยเพื่อนจะแสดงให้เห็นว่าเพื่อนยังอยู่ เขียนจดหมายไปเพื่อนเขียนใส่ปากน้ำมาเลย เจอปากน้ำมาตั้งโลเลยเขียนจดหมายว่าจะหลัดดวงตีรัก เพื่อนยังอยู่กับเรารู้ไหมเลยแกไงมันเปรี้ย กินกันไปถึงว่าจะอาเพื่อนอาจารย์จะได้รู้อาจารย์เบื่อเสื่อมเลย โอ้โห น่าเอ็นดูจริงเพื่อนนี้ป่ะแต่ลุงทองนี่พูดคุยน่าฟังเนี่ย สนุกดีคุยกับลุงทองอ่ะ เราไม่ได้ดักบูเรื่อง ลุงทองเป็นคนฉลาดนะบอกเราฉลาด มาเรื่อมแล้ว ฉลาดเรื่อยทองไหมเหรอ ตัดไม้ก้อยก้อยเปล่าไม้ก้อยสู้ว่าตันเปล่าหยัดแหม่มกุดบอลลงก้อย เดี๋ยวก็ฉลาดนะ มึงช่วยแรง เรานอนก็เลยอย่างช่วยว่าเลย ฉลาดจริงเลยฐานผู้นี้ เห็นถ้าคุณออกปลาบันหมายก็ยอมปอดีกับตันเจ้าเรือผมเชื่อเวลาเลย คุณบอดีว่าเรือ เชื่อเคุณแรงกับคุณเล่นนะครับ ช่วยแรงไอ้ทองนี่หญิงเชื่อเวลาไปคือมันหญิงแรงก็มันหญิงหรือ แต่คนก็เจใจนี่หรือว่าทองมาไม่เหรอ ไปเที่ยววันเดือนทิพย์เพื่อนก็ไปเลยนั่งลุ่งเลยดูร่าเลยดนตรีไอ้ปีนี้ได้จ้าตื้นไปหนังโอ้จึงจ้าจะวันรุ่งเลย ลอกไม่ตายอ๋อลอกเลือดจึงจ้าเลย ก็จริงหมดเรา เด็กแม่มูจึงจ้าเด็กเขาฉลาดขึ้นนะ ไปในลาดแต่เจ้าเพื่อนกับเจนี่เจนี่กินไอ้เปรตนี่ได้ใจแบบรุ่นกินลูกนิ่ง อะไรนึกว่าลูกอ่อนบ้าละกินได้ไหมเหรอ เลยกันเลยไป เมากันเลยไปนั่นเหรอเมาหรือไม่เมาอ่ะ โอ้ยจะปวดคนโบเอ้ยเออผมถามจะนี้ดีกว่าลุงทองปัจจุบันนี้มีงานอะไรที่ทำอยู่หรือครับ เอ่ออะไรที่เอาวางงานผมอยู่นะครับ ใช่เลยครับ แต่แรงเงินเพื่อนครับ เออนี่งานอะไรเลยครับที่ลุงทองทำเนี่ยลืมลืมตาเพื่อนครับ คือลืมตาคนหวาน อ๋องานนี้ที่ลุงทองทำนี่เดือนเดือนเท่าไหร่เลยครับมันเลยแต่ดวงครับ ก็เดือนไหนเดือนนี้ก็ได้แล้วก็ที่กี่ปี มันเป็นเป็นอะไรเลยครับเป็นตรงที่แบบ ผมต้องบ่อยเลยแล้วเรื่องต้องตับนี้ตรงที่นี้ผมเชียงกันเลย เดี๋ยวก็ใจโกรธ เพื่อนถ้าไปต้องอะไรก็หนังเจ้ย กูที่บอกกับกูก็มาจากเหตุไงดูนะ แล้วนอกจากงานนั้นลุงทองมีอะไรอีกไหมครับนอกจากงานนั้นแล้วมีอะไรอีกไหมลุงทอง อารมณ์เพลงครับ โอ้นี่เป็นนักร้องด้วยครับ <laughs> โอ้ลุงทองนี่เป็นนักร้องด้วยครับนักร้องครับตอนปัจจุบันนี้ร้องที่ไหนนะครับเอ่อตามานครับครับ ให้บอกใครตายที่ไหนยายต้องช่วยไม่ก็ติดแล้วไม่ให้ยกแล้วครับ แต่ก็ลองดูเหลือเลยเพลงเยอะแต่ใจนั่งมันทางรถ โอ้เจ็บปวด ลุงทองครับครับ เพลงที่ลุงทองถนัดร้องเป็นเพลงแนวไหนเลยครับจะถึงแบบ โอ้เพลงแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เป็น เป็นการที่มันลำบากมากแต่ก็ยังเล็กครับ ถ้าพูดต้องเพลงแพ้เพลงจะทิ้งมัด ยาก็จะไม่เพลงจะทิ้งไม่ใช่ก็หายโอ้ยหาย เพลงจ้องคำกันไม่เป็นเลย แต่เพลงเหยียดแม่ได้จ้องคำ ใช่โย่ไหม ใช่โย่ใช่ใช่ใช่โยโยโย่เหยียดแม่จะเหลืออะไรนะ แต่ไม่หายเลย แค่ตายเพลงก็ทิ้งกันอยู่ กูว่าโบ้กว้างกูไม่ดูดูโบ้เจอเต็บเลย มวนหนึ่งเจ็ดสิบบาทเหยียดแม่จ้องคำลบบูก็ เออเจ็บปวดแต่แพ้เพลงนี้ ไอ้ตัวว่าพ่อให้มาพ่อให้มาพ่อให้มาแล้วพ่อเราให้มาไอ้ย้อยอย่างอย่าไปมั่วดอเลยเลยนะ ข้อวันนี้ก็ยังตามมันอยู่เลยแต่ยอดทองนี่เสียงดีนะครับกับผมเคยวันจันทร์ครับอ๋อ ก็ตามไม่ได้เตียบานเดียวกว่ามันคือกันได้ ผมไม่เคยบอกพี่อยู่นี่ เสียงดีนี่ลุงทองไงครับ <laughs> ก็ย่อกันเพื่อครับแต่ผมเสียงดีเอามันนั่งต้มเลย เสียงดีมันนั่งต้มเบอร์หน้าก็เหมือนเมียเอ็ม อาตามใจก็เอาว่ากูเอามันปีล่วงกูเพื่ออันนั่งต้มมันปีบ่าวกูเลย อืม เรียนไปไหนกันนี่ก้าไม่เห็นหน้าเดีย นอนโรงพยาบาลดู มันไปกรีดจะไปนอนโรงพยาบาลนะอ๋อลิงมันก้อยแล้วบ้าเลยมันยังอืม ก็หลับนั่งไปเล่นที่ชวนจังหวะ ชวนลูกกูไปนั่งเล่นดำนี้แต่น้ำบาปเราก็ เจ็บบุงเหี่ยวกี่ไกลลงเหี่ยวหลางเที่ยวก้นตกชัดๆเย่งใกล้ลงเหี่ยวตั้งลองปาก จะเป็นตัวเด่นต้นกันไม่ใจโรนี่แล้วว่าก็ลำลิงไอ้แต่ตุ้น ลิงก็อดกลัวอยู่สองวันแล้ว เป็นใกล้เด่นต้นมันกรุบติดปอกเลย ชิงกันในบองล่าเออ เด่นต้นก็ไม้โค้งมันบาเลยก็จนตัวมันนี่ค่อยบูเดชมันนี่เออ แต่น้ำลิงตกลงลางนั่งต้นตกขึ้นบนชิงกันในบองล่าเออ แกมันทำคือได้ยับอ่ะ การลิงมันหลุดไปหลุดมาที่ว่าก็เด่นต้นเป็นเป็นลมนี่ว่า รากใจมือลิงตึงเนื้อจังว่าลิงมัดไม่อยู่อ่ะหาย แกไม่รู้ตั้งปีปีบ้ากูปีปีไม่รู้อ่ะ เออถ้าหากเป็นเพลงลูกทุ่งเยี่ยทองร้องได้นะก็เรื่องเลยครับ ถนัดเพลงใครครับถนัดเพลงลูกทุ่งซ่อนเพชรครับสอนเพชรครับเออบายบาย มองมาทางข้างบ้านพอดีนะข้างบ้านผมมันหน้าทางมันอยู่ข้างบ้านเลยครับ หน้าทางก็อยู่หลังคาแล้วบ้านหลวง เมื่อวานก็มีงานแต่งงานกันก็เลยเรื่องผมเลยครับ ไม่รู้ใครมาอาบน้ำที่บ่อฉันก็มามันบ่อเราไปก็บอกไปเลยว่าตาย เดี๋ยวมึงลองกายองก็อย่ามาหนังเล่นนะ ก็เพียงป้าการตะวันกางเกงในฉันมันขาดออกแล้วเอ่ยกางเกงในขาด ออกแล้วเอ่ย ทำไมที่มันยืดไปเลยครับกางเกงในยางกับมันไม่ค่อยได้ มันยืดไปแบบนั้นเลยครับก็ไม่ติดก็ไม่ รองจ้างก็บรรยายจ้างก็ปีดอยู่ไหนอะ โอ้ยเป็นเวร ถ้าหากคุณร้องเพลงดีๆฉันฟังทุกเพลงจะไม่ให้ยี่สิบบาทค่ะเฮ้ย ได้ยี่สิบแล้วเว้ย เอาตกลงครับผมยี่สิบบาทด้วยเป็นสี่สิบบาทเออเฮ้ยซ่องยี่สิบตัวเลย ไอ้ละมึงร้องเพลงได้ได้มันเป็นอยู่ตีนะ รุ่งอรุณยามเช้ากินข้าวแล้วก็ไปตลาดมาเถิดมาเถิดจะพามาที่มามาที่ไปด้วยกัน ฉันไปแล้วแล้วแล้วไปโอ้ยแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไปปัตตานีเดียวไปที่ปากไปเลยไปเลยเลย ไปแบบนี้อ้าวกูฟัง ไปเลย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  ไปเลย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  ไปเลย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 พอแล้วพอแล้วจบจบ ไม่มีปัญหากับเป็นฟังอะไรไปจากแท็กซี่แล้ว เป็นเรื่องกูไอ้นักร้องนี่พอเจอเอาแต่นะครับลุงทองรอผมที่ตรงนี้อีกวันพรุ่งนี้ผมจะคุยมาคุยกับลุงทองอีกลุงทองนี่สนุกจริงๆคุยลุงทองนี่ครับผมจะให้วันละยี่สิบบาททุกวันเลยไอ้เฮ้ย แบบยี่สิบยี่สิบเออมากัดเดือนเลยเนี่ยผมก็ เลยเนี่ยได้สักตีเลยเออครับผมต่อไปก็มาหลายกับมากก่อยเป็นตรงนี้เออผมลาก่อนนะครับลุงทองและลุงบองหลาถามเรื่องนายอำเภอตายกันทุกคนไม่รู้วันพรุ่งนี้ผมมาอีก
ก็ ฉันลาก่อนนะคะลุงทอง
อะไรเรียกลุงกันรู้แล้ว
ทำไมเลยคะ
อะไรเราเดียวกันนี้
เหรอ
ครับ มึงอายุจ่ายได้แล้วอ่าห้าสิบสองบาทอะไรมึงกัน ที่ใจนี่เรายี่สิบปีข้าวกับเขาอะ อยากเพียนก็กำอยู่กับ
อ๋อค่ะพี่ทองค่ะ
ถ้าทำซื้อคืออะไรเนี่ยเล่นกันนี้ทุกคน นี่ใครเหรอควายชวนกินข้าวดิ ผู้หยัดแม่เมียเล่นแบบนี้เลยชวนกินข้าวเพื่อเราก็กูกิน
พี่ทองกินข้าวค่ะ
กูกินตายละ เมียเราตีบ้านนี้แม่ไม่รู้ข้าวทุกแล้วแต่งเนื้อสิป้า จะไปเตียวลาตายองยังกินไม่ลง เวียนหน้าวันนี้กูลองเล่นเล่นกลางไอ้ตอนนี้ดีวะ อย่ามึงไปจำใจก็ไม่ถึงนะโอ้ยบายบาย อยู่กรุงเทพมาแล้วเว้ย กรุงเทพมันอยู่ตรงไหนยัดแม่งกรุงเทพไปแค่ปากนั่งหรือตีตื่นก็ไม่รู้เออ
คุยกันตั้งนานแล้วทำไมที่ลุงทองไม่บอกเลยคะว่าบ้านลุงทองอยู่ที่ไหนอะ
อีไปมังไม้
อะไรเลยคะ
อีไปเที่ยวมังไม้เอาหาย เนี่ยแค่นี้กูเลยเรื่องมันน้ำปี้เลยแกเลย
อ๋อไปเที่ยวบ้านทอง
เลยมันแน่ พวกกูอยู่ตีแล้ว
แล้วถ้าหากน้องไปนี่ไกลไหมคะถ้าหากฉันไปบ้านคุณน่ะ
มาไกลไหม ถ้าน้องไปก็เดินทรงพลูดไปทอกเสกิโล ฮะ ทรงพลูดไปทอกเสกิโลแล้วก็แหวมาออกเสกิโลเฮ้ยไปไกลไหมก็ ไปเลยแหวแล้วไปบาดกด
ขอโทษนะคะบ้านบ้านลุงทองอาชีพทำอะไรบ้างคะ
ทำร้าย
ทำอะไรเลยคะ
ทำร้าย
ทำร้ายใครเลยคะ
ทำร้ายทำร้ายพันไปก็ปลาไปทางในป่านั้น ทางทางแล้วจุดลนแล้วถึงไปกับโลกเลยไหลยึด
อ๋อค่ะแสดงว่าทำร้าย
มันแน่ มันโตกูมั่งอยู่ตีนะ
แล้วไร่ของทองมันปลูกอะไรบ้างคะ
โลกเพ้อเพ้อ โลกเขือมังดีปีมังใครมังแสมัง
แช่มังนั่นคืออะไรเลยคะ
เออแสมังนั่นเลยไงยัดมันซ่าแต่ก็นุ่มสีนุ่มแป้งทิ้งอะไรกับมันออกมึงเอาเปรียบกูอยู่
อ๋อค่ะ ถ้าหากฉันไปบ้านคุณมันมีอะไรเป็นของฝากบ้างคะ
เกี่ยวอะไรมัง
แล้วแต่ค่ะ
ของเทียนไหมของเทียน
อ๋อของเถื่อนเลยคะ
มันแน่
ของเถื่อนที่บ้านคุณไม่มีอะไรบ้างคะ
เป็นยั่วกล้วยเตือนก็เลยแบบนั้นอ๋อ คุณนึกว่าเจอจากนี่ป่าจี้หรือหยัดแหนมยั่วกล้วยเตือนกันแล้ว หืม
ถ้านั้นจะลาก่อนนะคะ
มาเปลี่ยนไหม ตบโลกตัวไหนคอยมาเล่านะ
ค่ะ
เออมาเปลี่ยนไหม
ค่ะจะลาก่อนค่ะ
เสียดายไม่อะไรไม่ตื้อมันเด้นะกว่าป้า อะไรนี่กูจะตื้อมันเด้อะไรตื้อว่ากูอาจจะโอชีปาชีเมาจ้ะ มึงจีบยิ่งไงได้ต่อปีหน้าไหนไม่ไปด้วย ก็แรงไว้จะจะกำอังอยู่ไอ้ มามีว่าปันหัวปันห้านะ อังจนเปลี่ยนจอม ใช้จะเปลี่ยนจอมมาบ้านยังต้มแบบนี้ไอ้นั้นก็ไม่เข้าใจเรา ใช่อะ เราไปเล่นไอ้กรอกหัวตุ้งหัวเกล็กเลย เล่นอะไรไอ้กรอกหัวตุ้งหัวเกล็ก เดี๋ยวใช้จะเปลี่ยนตู้ป่ะ เราไปไอ้ตุ้งหัวไปหมดเลย พอไปหมดเลยว่าไปก็เบี้ยไหนนี่หัวจักหัวชิบหัวชิบบาทเดี๋ยวมากินนมจีน พอไปถึงว่านาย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 ก็อยากขึ้นเล่นมัดอยู่ว่ากูมาบอกว่านายมามึงเลย ถูกหรือ พอคนว่ามึงบอกว่านายมาเออ เล่นกันไปบอกเลย ซึ่งก็ไม่บอกว่ากูหวังตึงก็ลบอ่ะ คุยด้วยมาวันแปล ใครเปื่อนจัดมันไก่ตาย ผมลบมาตึงตึงตึงก้าวเปรียก้าวตกก้าวเดี๋ยวถ้ากูไม่มาอย่างมันยังชัดกันเลย แต่เด็กได้ตรงชัดแล้วว่ากูนั่นเลยเออเข้าใจเข้าใจ กันมึงอยู่กับมึงชัดมึงกันมึงมากันมึงชัดใครมันตกเลย ตกลงกูป่ามันเด้อ ทำกับมันได้มันเด้อมันมันเปล่ากันเลยอ่ะ บายิ่งจ้างมันเด้อเลยมันจะไม่ไหลถึงได้ไหมนี่ ถ้ามึงบายิ่งมันเด้อถ้าว่ามึงจีบยิ่งจีบกับมันเด้อกูแหน่นะกูเจอมาให้ ทำกับมันได้มันบินจิน มันบินจินนี่ถ้าเราหลักเคยรถกายเพียกเลยชุดมึงเสียจะไปไม่รอดเลย ใช่ออกตายเลยอ่ะอุบาท กรานนอนกับพี่กูอืม ไปไปมาพบพยาตรงนี้
อ๋อแม่ปีกับน้องปากายบายบายปาก แต่อยากรู้ดังแรกกันนี้ ปีเครื่องหน้าที่มีมา แต่ว่ายังอยู่ต้องรู้ได้ แต่แต่ สบายดี แต่แต่เราคุยอยู่กันรู้ได้สบายดี นางคุยดีอยู่ที่นี่จะต้องมีปัญหา
ทั้งสองคนอยากรู้เรื่องราวที่ผ่านมาจากการข่าวไว้ เมื่อเวลามันไม่ไป ก็อย่าเด้มันไม่ไป วันนี้จะขอนำให้พี่น้องมาพบกันกับนักดื่มกลุ่มหนึ่ง ชีวิตของพวกเขานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็จะต้องอยู่ร้านเหล้า เป็นอาชีพเลยครับ ชายหนุ่มผู้นี้มีนามว่านายเร่เพื่อนของเขาชื่อว่านายหนุ่มนี้ ตลอดถึงนายเท่และนายโถ พอนั่งดื่มกันวันนี้ก็จะมีอะไรสนทนากันต่อครับพี่น้องติดตามเรามานะครับ ขาดความเริงเบาดื่มหน้าบางมาคาดนางนังจิต เลยใหญ่มาเงินแบบสนิทที่หนุ่ยหน้าไก่ที่ มีหน้ายาอยู่มากมายแต่นางไม่มี พอเรามาที่นี่นางล่ะ ปีหนุ่ยหน้าไปปลาใด แต่รังเกียจเกลียดไม่ แต่แม่มึงแม่รังใดก็ไม่รู้ แต่แม่นางรังเกียจเกลียดได้ที่หนุ่ยหน้ารังใดไม่รู้ ที่ใครแม่รู้จักแล้ว ไม่รู้นางไปอยู่ปลาไหน เออนี่พี่หนุ่ย ครับ ธรรมดาที่เรานั่งดื่มเหล้านี่จะต้องมีผู้หญิงคอยบริการใช่ไหมนุ้ยครับต้องมีผู้หญิงคอยดื่มเหล้าครับ แต่นี้ไม่มีเลยครับ พอเรามามันไปเลย นั่งกินเหล้ากันผู้หญิงไม่กินเหล้าง่ายแต่มันควาดมันกินหลกจิกครับ ผู้หญิงคงที่ควรที่จะรู้เสียบ้างเจ้าของร้านก็เช่นกันนั่นแหละ มันรังเกียจพวกเรา ความโตจะดีไหมครับ มันสมควรทำแบบนั้นแล้วไปไหนกันหมดวันนี้ร้านนี้วะ น้องติ๋มน้องแอวน้องป้อน น้องแปดนิ้ว เต็มน้องแปดนิ้วไอ้ไรน้องแปดนิ้ว ไปเลยปัตตลุงนู่นแหละ เราไปเลยมันขันจะไม่มีได้เห็นก็ ไอ้ ควังก็เหลาเจ๋งเออกูคนปอง อันเดียว เต่าหน้ามึงอีแม่บี้แม่มึงเลยกันนั้น เปรียบกับหน้ากู เออเรียกผู้หญิงมาคุยกันบ้างทีนี้ ติ๋ม น้องแอว น้องป้อน ไม่มาหรอก ผู้หญิงมันรังเกียจเราเนี่ยมันง่ายกว่าเราคนไม่เดียวอ่ะพี่ที่ ไปนี่กวัดแก้วอยู่วะ กวัดแก้วอยู่วะ กวนโตอยู่วะ เหลือนไป โตเพื่อนก็มีผู้หญิงคอยขีบน้ำแก้ง่ายคอยบีบคอยนวดคอยชอนกับไม่กินโตเราหนังมันหนังไทยโดด กวัดแก้วอยู่วะเป็นไง ใช่แม่คุณซื้อมากว่าเลย อ่าไม่ใช่ก็คือ เราจะแดงแป้งที่แต่ก็รู้กันว่าเรากันหนักเลง หมดสบายแล้วเนาะเนอะ สมัยนี้แต่เมาแต่ความโตอยู่ตามในร้านเดี๋ยวกวัดแก้วอยู่หมดสมัยแล้ว มันจะไม่กับกูกวัดนี่ อย่าเบ้งน้องอย่าเบ้ง อย่าเย้ย ไอ้ที่เพื่อนก็เย้ยว่ามึงก็เคยเย้ยมาแล้วแต่ว่าก็ตายไปแล้ว มาเกี่ยวไหม เพื่อนจะมันรอดได้ก็ติดวิ่งเร่ที่ทุดก็มีแล้วแล้วแต่ว่ามันชนเราไว้กว่าอยู่แล้ว อย่าทำตัวแบบนั้นนะไม่ดี ไม่ดีพี่ อย่าไปพูดกับมันนี่ไอ้เจงมันคนไม่เอาไหนหรอกไม่เอาไหนจริงไอ้เจงนี้ มันมากับเรามันสมควรจะทำตัวไอ้โตมันรู้ว่าเราหนักเลง แต่เจงจะได้อาการไม่เคยหนักเลงรวมด้วยกับเราเลย ไอ้เจงมันการการอบรมไอ้เจงมันดอยการศึกษาไอ้เจงเราชวนกันรถมันไม่เคยจน เราชวนมันชุดผู้หญิงไอ้เจงไม่เคยชุดจะได้ว่ามันไม่เอาไหน คอยเจงไม่เอาไหนเลย ไอ้ได้ความ ไอ้เจงกูจ้างไม่ใจมึงมากินเหล้า เหตุใจแต่กูไม่กิน กูไม่ชอบนี่ว่ากูไม่กินดิแสดงว่าไอ้เจงมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายอ่าลูกผู้หญิงแต่กูเอากูไม่กินแต่ว่า อืม แต่มึงต้องกินกูไม่กิน แสดงว่ามึงไม่ใช่